Welcome to บ้านคำบอน School. My name is Athichanan Chantanet. I am in grade 5. Today I would like to introduce our school. Let's get start. โรงเรียนบ้านคำบอน ตั้งอยู่ที่บ้านคำบอน หมู่ที่ 10 ตำบลหัวนาคำ อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2521 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านคำบอน เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ ก้าวสู่สมัยเทคโนโลยี มีคุณธรรมและความรู้ ตามเกณฑ์มาตรฐาน ประสานชุมชนเป็นมิตร น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ บรรยากาศร่มรื่น สดชื่นน่าอยู่ อัตลักษณ์ วินัยดี วจีไพเราะ สีประจำของโรงเรียน สีน้ำเงิน เหลือง
นโยบาย Fast Six Model นโยบายที่ 1 อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น โรงเรียนดำเนินการคัดกรองการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นป.1 ถึงป.6 คัดกรองด้านการคิดคำนวณทุกระดับชั้น แก้ปัญหาการอ่านการเขียนของนักเรียนอย่างเป็นระบบ โดยใช้ AI เป็นเครื่องมือ นำผลจากการคัดกรองออกแบบและจัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จัดกิจกรรม
เดียโปรแกรม
พัฒนาอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น กิจกรรมอ่านแลกแต้ม มีการนิเทศติดตามการประเมินผลอย่างต่อเนื่อง และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ตอบสนองนโยบายและความต้องการของนักเรียน นโยบายที่ 2 เรียนดีมีความสุข มีภูมิคุ้มกันที่ดี โรงเรียนบ้านคำบอนจัดกิจกรรมโครงการที่ส่งเสริมการเรียนดี มีความสุขและมีภูมิคุ้มกันที่ดี มีการเตรียมความพร้อมรับการประเมินภายนอก วิเคราะห์ข้อมูล การอ่าน RT NT ONET สู่การวางแผนการดำเนินการพัฒนาการศึกษา นโยบายที่ 3 โรงเรียนคุณภาพ สะอาดปลอดภัย โรงเรียนบ้านคำบอนปลูกฝังให้นักเรียนมีความรัก ดูแลรักษาบริบทของโรงเรียน อาคารเรียน โรงอาหารให้มีความสะอาด มีความปลอดภัย น่าใช้ สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้และบริการสังคมได้ โรงเรียนมีการจัดการห้องน้ำให้ได้มาตรฐานด้านสุขาภิบาล สุขาดี มีความสุข เพื่อส่งเสริมสุขอนามัย และความเป็นอยู่ที่ดีของนักเรียนตามหลัก 5 ส มีระบบประเมินและข้อเสนอแนะ ผ่านแบบประเมินความพึงพอใจ หรือกล่องรับความคิดเห็น เพื่อนำข้อมูลไปปรับปรุง นโยบายที่ 4 ครูและบุคลากรทางการศึกษามืออาชีพ โรงเรียนบ้านคำบอนมีการพัฒนาครูและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ทางด้านวิชาชีพ ทักษะดิจิทัล สู่ครูมืออาชีพ นโยบายที่ 5 การศึกษาปฐมวัย โรงเรียนบ้านคำบอนจัดมุมประสบการณ์ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ห้องเรียนบริเวณภายในและภายนอกสะอาด มีสื่ออุปกรณ์พร้อมใช้ มีกระดาน PDR HighScope พร้อมใช้งาน โรงเรียนดำเนินการทบทวนหลักสูตรสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของชุมชน นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 จัดกิจกรรมส่งเสริมประสบการณ์ ทักษะชีวิต ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม นำวิชาการ สานสัมพันธ์ชุมชน เด็กอุดร 2 เรียนดี มีความสุข